ดูดวงความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วกันค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะอ่านสถานการณ์ระหว่างคู่ของคุณก่อนนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็เปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ออกมาพลังงานตรงเราก็ฟังต่อกันไปยาวๆนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่หวั่นแหววนะคะ เป็นช่วงที่ความมุ้งมิ้ง ความน่ารักในชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมันลดน้อยลงนะคะ อืม บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า ความสัมพันธ์น่ะมันดำเนินมาถึงจุดที่คุณบางคนต้องอยู่กันด้วยหน้าที่ต้องอยู่กันด้วยแบบความเคยชินนะคะ มันทำให้ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมันขาดความน่ารัก มันขาดความสดใส มันขาดความโรแมนติกในชีวิตคู่ไปนะคะ พลังงานเป็นแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวขอเปิดต่อก่อนนะคะคู่บางคู่เนี่ย คุณอาจจะเคยทะเลาะกันเรื่องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย มีตัวเลือก มีอะไรที่มันเป็นปัจจัยต่างๆเข้ามาในชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่ง หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ในที่นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนอย่างเดียวนะก็ได้นะคะ อาจจะเป็นงาน อาจจะเป็นครอบครัวของอีกฝ่าย เพื่อนอีกฝ่าย หรือว่าอีกฝ่ายอาจจะติดพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันมากเกินไปอะค่ะ เช่นอาจจะติดเกม ติดช้อปปิ้งนะคะ หรือว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่คุณสองคนเนี่ยมันเป็น เอ่อ มันเป็นคอนฟลิกต์กัน มันเป็นข้อขัดแย้งกันในสถานการณ์ในชีวิตคู่ของคุณในเรื่องนั้นๆนะคะ แต่ว่าพอมาถึงช่วงนี้เนี่ย มันเป็นช่วงที่ถ้าคุณทะเลาะกันเรื่องนั้นมาตลอดอะ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่อยากทะเลาะเรื่องนั้นแล้วอะ คุณเหนื่อยที่จะทะเลาะกับคู่ของคุณแล้วนะคะ ในช่วงนี้ โอเค เปิดต่อนะคะ อืม สามดาบมาเลยนะคะเหนื่อยใจแล้วค่ะ เหนื่อยใจที่จะเผชิญหน้ากับปัญหานะคะ หมดแรงที่จะไปต่อสู้กับปัญหาเดิมๆ ปัญหาที่มันทะเลาะกันมาตลอดนะคะ แล้วยังไงต่อคะ เดี๋ยวเปิดต่อนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณก็เลยมี passion ที่อยากจะกลับมาเติมเต็มตัวเองนะคะ เหมือนเหนื่อยอะ เคยไหมคะเรา บอกกับใครคนหนึ่งว่าให้เขาเปลี่ยนแปลงนั่นนี่นู่น ทุกอย่างเพื่อที่จะประคองความสัมพันธ์ แต่ พอนานๆเข้าเนี่ย ไอ้คนบอกมันก็ท้อใจนะคะ จนคุณเริ่มคิดว่า คุณควรที่จะกลับมาอยู่กับตัวเองดีไหม คุณกำลังชั่งใจอยู่นะคะว่า คุณจะไปต่อในความสัมพันธ์ดีไหม หรือว่าไม่ไปต่อ แต่ว่า เรามองว่าใจคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าอยากจะกลับมาอยู่กับตัวเอง มากกว่านะคะ Nine of Cups ขึ้น อืม เราเปิดดวงคนมีคู่นะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ขออีกสักสี่ใบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปคำแนะนำกันนะคะ อืม เบื่อจริงๆค่ะ เออ อยากกลับมาเติมเต็มตัวเองอยู่กับตัวเองนะคะ ช่วงนี้ แต่ก็ไม่ผิดนะคะ ถ้าความรักของคนสองคนเนี่ยมันถึงจุดอิ่มตัว แล้วเราอยากกลับมา เติมเต็มตัวเองก่อน อันนี้ก็ไม่ผิดนะคะ อืม ไม่จำเป็นต้องเลิกกันนะคะ แต่ว่าบางทีเรา พอเราทุ่ม energy หรือว่าไปใส่ใจอีกฝ่ายหนึ่งมากๆเนี่ย จนเราละเลยตัวเองอะ บางทีมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ไม่มีความสุขในชีวิตนะคะ เพราะว่าตัวเราเองยังไม่มีความสุขเลยอะ เราจะไป ทำอะไรให้มันมีความสุขได้ยังไงอะคะ เหมือนที่เขาบอกว่าคนเราเวลาโฟกัสที่การงานการเงินเนี่ย ความรักมันก็จะดีไปด้วย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะ energy หนึ่งร้อย สมมติว่าเรามี energy หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เราเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นไปทุ่มเทให้ความรักไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้ว energy ที่เหลือล่ะคะ แล้วเวลาที่เราไม่ได้อะไรกลับคืนมา มันก็จะกลายเป็นผิดหวังใช่ไหมคะ แต่พอเราเอาแรงทั้งหมดเนี่ย เอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาให้ตัวเองนะคะ แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้ที่ความรักนะคะ พอเราได้กลับมาเนี่ย สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันก็เกินความคาดหวังแล้วไงคะ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม คนเราพอโฟกัสเรื่องงาน เรื่องเงิน แล้วความรักมันดีไปด้วย เพราะว่า demand ความต้องการของเราในเรื่องความรักมันลดลงไงคะ พอเราได้ตอบกลับมาเนี่ย เราก็ happy แล้ว เราเติมเต็มตัวเองได้ เราก็ happy แล้วอีกสองใบสำหรับสถานการณ์ของคุณนะคะ แล้วเดี๋ยว ไป เอ่อ เปิดคำแนะนำนะคะ อืม เออ Lover กลับหัวมาเลยนะคะ อืม คุณมี passion กับตัวเองมากกว่าความรักแล้วค่ะ ตอนนี้คนที่เข้ามาดูนะ อืม ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงแล้วนะคะ เดี๋ยวลองให้ไพ่แบบให้คำแนะนำดูนะ เราดูดวงคนมีคู่นะคะ เออ เราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ เราก็ล้างไพ่เป็นอย่างดีแล้วนะคะ โอเคมา Hangman นะคะ แล้วก็ The Fool นะคะ อยากเป็นอิสระจริงๆอะ ไพ่บอกว่าอะไรที่คุณทนมานั้น ทนมาเนิ่นนานนะ อะไรที่มันเป็นปัญหา อะไรที่มันเป็นปวดหัว ความปวดหัว ปัญหา ที่มันค้างคามานานนะคะ ไพ่ก็แนะนำว่า ให้คุณน่ะออกจากปัญหานั้นได้แล้วนะคะ ถ้าพยายามแก้ไขมาเต็มที่แล้ว แล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ ก็ปลดปล่อยตัวเองออกมาให้เป็นอิสระจากสถานการณ์นั้นนะคะ สมมุติว่าคุณเคยบ่นคู่ของคุณในเรื่องนี้ใช่ไหม บ่นทุกวันเลย ให้ลองเลิกบ่นดูนะคะ อืม แล้วมีอะไรอีกคะ สามดาบนะคะ สามดาบ เมื่อกี้คุณก็ได้สามดาบอะ เออ มันต้องทน มันต้องเจ็บขนาดไหนคะ แต่ที่รู้ๆไพ่บอกว่าอะไรที่คุณเจ็บ อืม ถ้าอะไรที่มันทำให้คุณเจ็บ คุณเสียใจ ไม่ต้องไปทนกับปัญหานั้นแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวเปิดต่อนะคะ โอ้โห ออกจากปัญหาได้เลยนะคะ เออ เก็บความเสียใจในอดีตเนี่ยให้มันผ่านไปได้แล้วนะคะ แล้วก็ ยอมรับในโชคชะตาที่มันกำลังจะมาถึงนะคะ โชคชะตาของคุณเนี่ย มันกำลังจะแปรผันไปอยู่ในจุดที่มันดีขึ้นนะคะ คุณลองมองผู้หญิงคนนี้สิคะ หน้าเขาไม่ หน้าเขาไม่แฮปปี้เลยอะ แล้วก็เสื้อเขาเป็นรูปดาบด้วยนะคะ แต่ว่ามันกลับหัวนั่นก็หมายความว่าความเจ็บปวดทั้งหมดนะคะ เรื่องต่างๆในชีวิตคุณเนี่ยมันได้สิ้นสุดแล้วนะคะ สำหรับสิ่งที่คุณทนมาเนาะ เออ มันเป็นจังหวะเวลาค่ะ เดี๋ยวขออีกสองใบนะคะ อืม มาสามก็โอเคค่ะ สามก็สามนะคะ คุณได้ Eight of Cups อีกแล้วนะคะ อะไรที่มันไม่ไหวไม่โอเคก็เดินออกมานะคะ เออ บางคนก็เป็นพลังงานของคนที่ คิดจะอยู่ดีๆ จะไม่เอาก็ไม่เอาเลยนะคะ Tower ขึ้นมากับ Emperor นะคะ กลับมารักตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าอะไรที่คุณทำไปแล้วมันดีที่สุดแล้วนะคะ ก็กลับมาอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็อนาคตจะเป็นยังไงเนี่ย ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ขอแค่ตอนนี้เนี่ยคุณกลับมารักตัวเองนะคะ โฟกัสกับตัวเองให้ได้เนี่ย มันก็เป็นคำแนะนำที่ดีนะคะ โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ